สวัสดีครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้ที่พาเบิ้งแล้วพี่น้อง รถล่องวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวพี่น้อง เปเล่สายล่องครับ เอฟ ซี มาหาพี่น้อง หุ่นละจากอยุธยาหุ่นละขึ้นมาแม่สอดพี่น้อง มึงรถแล้วครับอยู่ประมาณนี้ครับ รถนี่ไม่ได้เห็นหยังบ่น่ะ
บ่ครับ
เดิมๆบ่
ครับเดิมๆครับ
เดิมๆนี่ขึ้นเขาแม่สอดนี่หาตันสบายเลยบ่
บ่ฮอดปานนั้นดอก
สี่ตัน
ประมาณสามตัน
โอ้สองพันสี่นี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
สี่ตันก็ขึ้นสบายเนาะ
พอได้อยู่
มึงรถพี่น้อง นักหนา ถามได้ปะเนี่ย รายได้เป็นยังไงดีป่ะแล่นล่อง
ครับ
ล่องล่องอิสระบ่หรือยังไงหรือเขาเขาทีมงาน
ครับ อิสระครับผมกับพ่อได้อยู่
โอ้เบิ่งรถวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหาเลาะหาเล่นได้หน่อย สร้างตัวพี่น้องเปเล่สายล่องก็ได้ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้อง <laughs> รายได้ดีว่าท่านพี่น้องผู้ใด คิดสิเฮ็ดอยู่เนาะก็เฮ็ดได้เนาะรถคอกเนาะมันก็สบายแน่ลำบากแน่เนาะ
ครับ
กินนอนกับรถคือว่าล่ะพี่น้องแต่ว่าคนเคยล่องก็ถือว่า สำบายเนาะ ของเขาลอย ของเอวแท้แล้วบ่นะ
ทีซีพีไว้ครับ
โอ้ทีทีพี่ไว้โอ้ขอท่าพี่น้อง ขอบอะไรนั่นน่ะสิบห้าบ่
ขอสิบสี่ครับ
สิบสี่บ่เติมลมอะไรเนี่ยไปเลย
เติมลม ร้อยสิบ
โอ้ร้อยสิบเบาอยู่นะสี่ห้าตันมึงพี่น้องแหนบ บ่ต้องพูดถึงครับ สุดจัดเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้แหนบจากมิดเนี่ยพี่เล่
สิบหกมิลครับ
โอ้โห แต่ตัวนี้ก็สุดจัดละ ยังที่เสริมอีกอยู่นะ ยังที่เสริมอีกอยู่นะทำนี่ก็ยังไม่พอใจป๊าด โอ้โหแต่ว่าคนมักแต่งรถเนาะพี่น้อง พูดเหรอ ก็มีช่องเด้งอยู่นี่เนาะกับบ่ถือว่าติดเนาะ
ครับมีช่องเด้งอยู่
โอ้สุดจัดเลย โอ้รักษารถได้ดีครับ รถจากปีได้เนี่ยฮะ
ที่เขาปีที่หาเนาะ
ปาดยังใหม่ปานนี้อยู่พี่น้องเบิ่งเอาโอ้โห รถที่เขาปีที่หาดิพี่น้อง โซกก็ที่มีสองต้นเนาะ
ครับลงคุณ
คู่หนึ่งครับสองคู่บ่ใส่ซกไฟเนาะ
ครับ
ทอก็บ่เอา
บ่เอา
<laughs> ดัง <laughs> รู้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กันท่อดังก็คือว่าแล้วครับ ต้องยอมรับครับ เอามาเข้ากล้องกันละอาเตะ บางทรงก็ ทรงก็ว่าขับขับลำบากเนาะขับแบบสบายสบาย
ครับ
แต่มีช่วงเด้งช่วงห้างนะมันเป็นว่าสายย่ออะไรเนาะ พอดีพอดีครับ รถก็สิประมาณนี้แหละครับ มีจากช่องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบครึ่ง ใส่ของเนี่ยเปิดฝาท้ายแล้วบ่ไปเลย
บางเหี่ยวก็เปิดครับบางเหี่ยวก็พอเปิด
นี่นะครับ ขับผู้เดียวด้วยนะครับ แต่ว่าเมียมานำเนี่ยครับ เมียบ่ออกกล้องหรอกบางทรง <laughs> ออกก็บ่ออกก็พี่น้องก็บอกไปเสร็จละออกหยอกกันเนาะ หูจักกันแล้วพี่น้อง เนี่ยชีวิตการเดินรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้จักคนแน่ อยู่แต่ผู้เดียวก็บ่ได้คือว่าแหละครับเดินทางครับ รู้จักผู้นั้นผู้นี้ไปเลยครับพี่น้อง มาขอสติกเกอร์ฮอดบ้านพี่น้อง เดี๋ยวจัดให้อยู่ เดี๋ยวรอจักหน่อยเดี๋ยวส่งมาให้เลย แล้วก็สิมีอ้ายเพิ่นอีกผู้หนึงครับ เดี๋ยวมาที่ไทยเบิ่งพี่น้อง สิเป็นสีขาวกันเลยพี่น้องทรงสไตล์คล้ายๆกันนะครับ โอ้ล้อแม็กนี่เท่าไหร่เนาะเนี่ยเขาเอิ้นยี่ห้อหยังเนี่ยไปเลย
เรนโซครับ
โอ้สุดยอด ตัวใส่มาโดนมาได้ไหมจักปีแล้ว
ได้ สี่เดือนนี้ครับ
สี่เดือน ใส่งานปกติแต่ว่า
ครับปกติ
บ่ฮ้อนบ่หยังติ
บ่บ่ค่อยฮ้อน
แต่ก่อนใส่กระทะ แบบเขาเอิ้นหยังนะกระทะ
ใส่กระทะ กระทะต่อครับ
ต่อบ่
แต่ว่าของผมเป็นกระทะปั๊มใส่ที่แรก
อืมมันก็ดีคนละอย่างกันเนาะ
ครับคนละแบบ
โอ้แต่ว่ากลมกลืนพอดีเลย โอ้ยางงามเลยโอ้ ซี พี ซี พี วาย โอ้
ซี พี พี วาย
เส้นนี้มาจากศูนย์นะ
มาใส่เอา
ใส่เอง
ครับใส่
แพงบ่เทียบผู้ใดสนใจเส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งอ่ะผมไปซื้อมือสองมาเนาะ
อืม
มือสองก็
มือสอง
หมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับมือสอง
ไอ เผาเผาอย่างเดียววะ
ครับแต่พออย่างเดียว
บ่รวมค่าใส่ค่าสร้างค่าหยังแหนบต่างหาก
ครับบ่รวมค่าใส่ค่าสร้างเนี่ยต่างหาก
อืม แสดงว่าสุดนี่นี่ เกือบเกือบแสนนู่นต้นน่ะ
ครับ
ทั้งแหนบทั้งหยังอะ
แต่งไปก็เกือบแสนนะครับแต่งไป
เดี๋ยวว่าสิเกือบเถอะฮอดซะซะละ
<laughs> แสนแล้วครับ
<laughs> ก็คนเล่นรถเขาก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะว่าจังใดเนาะ อะไรแต่ละอย่างก็คือว่าแหละครับ แต่ว่าได้ยินค่าบรรทุกแล้วมีแห้งมีแห้งพี่น้อง <laughs> ว่าเรียนกับว่าอะไรครับคือว่าแหละครับ มันได้มาแล้วเด้เนาะ
ครับ
ไก่เครื่องทางเด้เนาะ
อืม
มันก็สบายอย่างคือว่าเป็นรถของเจ้าของเนาะ
สบายอย่างหนึ่ง
คือว่าครับ แต่ว่าความรับผิดชอบก็คือว่าละต้องหลายครับ
ความรับผิดชอบก็
ประกงประกันนี่ยังครบทุกอย่างเนาะ
ครับ
สบายอย่าง ว่าสบายอย่างครับพี่น้องความรับผิดชอบหลายครับ อ่าครับรับจ้างก็คือว่าเขาดูแลรักษารถอย่างเดียวเนาะอันนี้มันเป็นรถของเจ้าของก็ คือว่าล่ะต้องรับผิดชอบหลายเนี่ย ยืนขัง ยืนขังรถ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามมาได้พี่น้องเอ้ยฟังกันหน่อยละแฮกบ่าวดอยครับ พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ
อืม